หลังจากที่เฮาเทลงร่วมกันเบิดแล้วครับให้อัตราส่วนซ้ำๆกันครับผม ก็เฮาก็ทำการ ผสมกันเลยครับ ผู้ใดลองสูตรนี้แล้วก็ ลองคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับเด้อ ว่ามันได้ผลดีบ่ครับทางพุ่นนะแต่ว่าทางมูล ทางแม่น้ำมูลนี่มันกินดีนะครับนี่ครับคือปลา ร่วม สวัสดีครับผมเด่นชิงหลิวผ่าหัวครับมาพบมาพ้อกันอีกเทื่อนึงแล้วครับผม มื้อนี้ก็จะมาแนะนำสูตรเนี่ยครับที่ผมใส่เป็นประจำ เพราะว่าแต่ละคนนี่ก็มีสูตรเนี่ยบ่คือกันครับ แต่ว่าสำหรับผมนี่ สูตรนี้ก็ถือว่า ใส่ดุลครับหาซื้อได้ง่ายครับมีทุกร้านครับผมว่ามันต้องมีทุกร้านครับพวกยี่ห้อนี้ ครับผม ก็ ไปเบิ่งเลยครับว่ามันจะมีอีหยังแหน่ครับผม ครับผมสูตรเนี่ยผมนี่ ก็จะมี4อย่างนี่ครับ หลักๆ4อย่าง ผม คิดว่าการผสมเหยื่อนี่มันก็เป็นวิธี การผสมอาหารครับ เพราะว่าคือจั่งเราเฮ็ดกับข้าวนี่นะครับ มีใส่น้ำปลาใส่น้ำตาลใส่ ผงชูรสจั่งซี้เฮ็ดให้กับข้าวมันแซ่บจั่งซี้นะก็คือกันครับการผสมเหยื่อให้ปลากินนี่มันก็ต้องเฮ็ดให้ปลาแซ่บปลานัวเนาะ ความคิดผมเด้ อย่างแรกครับมันก็ต้องมี โอเมก้า3ครับ หลักๆครับโอเมก้า3แล้วก็ อัน2ก็จะเป็นผงไผ่เขียวครับ อันนี้มันจะเป็นแบบแห้งนะครับ เป็นขนมปังผสมไผ่เขียวครับ ท่านผมเคยซื้อแบบเป็นขนมปังสด แบบเป็นไผ่เขียวนะ มันจะขึ้นราครับเก็บไว้โดนๆ ก็เลยเปลี่ยนเป็นแบบแห้งครับมันจะ ใช้ได้ง่ายกว่ากันครับ บ่ขึ้นรา อันที่3นี่ก็จะเป็น เหยื่อสูตรปลานิ่นครับเป็นหัวอาหารสูตรปลานิ่นนะ ท่านเป็นปลาร่วมก็ได้ครับ เป็นให้เกียรติก็ได้ครับ อันที่4นี่ก็จะเป็น มะพร้าวแห้งครับมะพร้าวแห้งนี่ผมจะไปซื้ออยู่ตลาดเอามาตากแดดเองนะ มันยังได้หลายจังคุ้ม อัตราส่วนการผสมนี่ผมก็ใส่ร่วมกันไปเลยครับ1ถุง1ถุง1ถุงครับอันนี้ก็ให้มัน แมทกันกับพวก3ถุงนี่ เนี่ยนี่ครับได้ผลดีครับ ลองหาบ้างครับผม ท่านหาบ่ได้ก็เอาแบบใกล้เคียงก็ได้ครับ ครับผม หลังจากที่เฮาเทลงร่วมกันเบิดแล้วครับให้อัตราส่วนซ้ำๆกันครับผม ก็เฮาก็ทำการ ผสมกันเลยครับ ก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันครับผม ให้มันเป็นละเอียดเป็นเนื้อเดียวกันไปเลย ไม่ต้องฟ้าวครับ ไปก็เฮ็ดครับผม มันจะหอมครับผมหอมน้ำ หอมกลิ่นไผ่เขียวแล้วก็ มีหัวอาหารปนๆแน่ ให้มันข้าวๆแน่ หน้าตามันก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งการ แตกตัวของเหยื่อเลยครับเดี๋ยวผมสิ สาธิตให้เบิ่งว่ามันแตกตัวดีส่ำใดครับ นี่คือการแตกตัวของเหยื่อ ครับผม ค่อยๆแตกออกครับ ก็บ่ค่อยแตกไวปานใดครับแต่ว่ามันฟุ้งนะพี่น้อง ฟุ้งขึ้นมะพร้าวนี่มันฟุ้งขึ้นดีนะ ผู้ใดลองสูตรนี้แล้วก็ ลองคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับเด้อ ว่ามันได้ผลดีบ่ครับทางผุนนะแต่ว่าทางมูล ทางแม่น้ำมูลนี่มันกินดีนะครับ ค่อยๆแตกออก ถือว่า โอเคสำหรับผมครับ ผสมสูตรนี้ลองเบิ่งครับ เดี๋ยวสิ ไปลองอยู่หมายครับประมาณ2 ชั่วโมงครับมีเวลาหน่อยมานี่ เดี๋ยวเจอกันอยู่หมายนะครับผม เอาละครับตอนนี้มาหอดไม้ครับผมเดี๋ยวก็ที่ทดสอบเหยื่อครับ ประมาณ2 ชั่วโมงนะครับว่าง เบิ่งครับว่าสิเป็นแนวใดครับ ในเวลา2 ชั่วโมง ปลาสร้อย นกเขาบินข้ามเขา ปลาสร้อยบ่เนี่ย ปลาสร้อยอีกแล้ว เอาไปก้อยกินได้เนี่ย สกาง สกางแม่น้ำมูล ปลาสร้อย ปลาตะเพียน นกเขาเว้ย หนักแน่นหนักแน่น double kill โอ้ยติดลม โอ้ยสายติดลมตัวที่ตัวที่ โอ้ยฝูงนกเขาเขาพี่น้อง นั่นนกเขาสองตัวเลย ปลาสร้อย ปลาสร้อย
มึงเปิดตอนนี้บอกมึงบ่ทนได้เงินบอกเลย เตรียมเงินข้าวเดียวมึงก็ได้เงินคืน
มาแล้วพี่น้องปลาตะเพียน ปลาสร้อยบ่เนี่ยน่า
ห่วงเร่งเขา
สกา ปลาสกางน้อย ตะเพียนน้อย นี่ครับคือปลา รวม 2 ชั่วโมงครับพี่น้อง ก็ถือว่า พอได้ไปทอด กินกับตำบักหุ่งอยู่ครับ ท่านผู้ใดลองเหยื่อผมก็มาคอมเมนต์ไว้ในเด้อครับเด้อว่าประสบความสำเร็จบ่ครับ ครับผม